นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะรวมถึงนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะคุณครูที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนแล้วก็ทุกๆโรงเรียนด้วยนะคะวันนี้พบกับคุณครูสิริมาเนตรสุวรรณในกลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะลูกซึ่งมีชื่อย่อๆว่าอะไรเอ่ย อะไรคะ รู้จักหรือยัง เราเรียนผ่านกันไปแล้ว1 ชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะลูกใช่หรือเปล่าคะ เรียนผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงใช่ไหมคะลูกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็บอกแล้วว่าในวิชานี้ใช่ไหมคะในวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนี้นะคะลูกเรามีชื่อย่อๆว่าอะไรเอ่ย กออะไรคะ จำได้ไหม จำได้ปะเอ่ย พูดพร้อมๆกันนะคะการงานอาชีพและเทคโนโลยีนี้นะคะลูกจะมีชื่อย่อๆว่ากอท มีตัวอะไรบ้างมีพยัญชนะอะไรบ้างคะลูก กอไก่ใช่ไหมคะอะไรอีกออ่างเก่งมากค่ะแล้วก็อะไรคะ โอ้โหปรบมือให้ตัวเองเลยนะคะปรบมือให้ตัวเอง1 ครั้งนะคะลูกเอาใหม่นะคะลูกวิชานี้นะคะลูกวิชาอะไรนะ วิชาอะไรลูกเอาชื่อเต็มๆก่อนการงานอะไร การงานอาชีพและ เทคโนโลยีชื่อยาวไหม ยาวไหมคะลูกชื่อยาวจำได้เปล่าชื่อ จำไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าคุณครูก็เลยให้เรียกชื่อย่อๆว่าอะไรเอ่ย กออะไรคะลูกกอทนะคะเก่งมากเลยนะคะลูกก็ชื่อย่อๆของเรานั่นเองใช่ไหมคะเราผ่านเรียนผ่านกันไปแล้วกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงเอ่ย1 ชั่วโมงใช่ไหมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมเอ่ยที่เราทำอะไรกันคะ ทดสอบใช่ไหมคะลูกทดสอบก่อนเรียนแล้วก็ นักเรียนยังได้เรียนรู้ถึงว่าในภาคเรียนที่1นี้นะคะลูกเราจะเรียนด้วยกันทั้งหมดกี่หน่วย กี่หน่วยคะ3 หน่วยนั่นเองใช่ไหมคะและตอนนี้นะคะลูกเป็นนักเรียนชั้นป.1 ทับอะไรเอ่ย ทับ3เราเคยเจอกันไหม เจอกันหรือยัง เจอกันหรือยังคะลูกในห้องออกอากาศ ยังไม่เจอกันเลยใช่ไหมคะเรายังไม่เคยเจอกันเราเพิ่งจะเจอกันครั้งนี้เป็น ครั้งแรกนั่นเองเก่งมากๆเลยแล้วเราเรียนผ่านกันไปแล้วกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงคะลูก ชั่วโมงเดียวเองเหรอ วันนี้เราเรียนไปแล้วกี่ชั่วโมง สองเองเหรอ อุ้ยตกใจเลย ชั่วโมงที่หนึ่งที่เราเรียนกันชั่วโมงอะไรคะ อ้าวใครจำได้บ้าง ชั่วโมงที่หนึ่งชั่วโมงอะไรลูก อุ้ยชั่วโมงครูป๋องมีไหมอะ มีเปล่า มีหรือเปล่าลูกชั่วโมงครูป๋อง มีเปล่าคุณครูไม่เคยเจอชั่วโมงครูป๋อง คุณครูป๋องสอนวิชาอะไรคะ วิชาอะไรคะลูก ชั่วโมงที่หนึ่งก็คือชั่วโมงคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะแล้วชั่วโมงที่สองล่ะ ชั่วโมงอะไรเอ่ย ดนตรีเอ๊ะเด็กๆรู้เรื่องอะไรกับดนตรีบ้าง รู้เรื่องอะไรคะลูก อ้าวเพื่อนบอกว่ามีฉาบเอ๊ะฉาบเขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรลูกฉาบ เครื่องอะไรคะ เครื่องดนตรีใช่ไหมคะเรารู้จักเครื่องดนตรีใช่ไหมคะรู้จักเพลงรู้จักอะไรคะลูกจังหวะใช่ไหมคะแล้วชั่วโมงที่สามนะคะ ชั่วโมงที่สามอะไรเอ่ย อ้าวอุ้ยอะไรคะลูก เก่งมากๆเลยค่ะชั่วโมงที่สามก็คือชั่วโมงของภาษาไทยใช่ไหมคะทำให้เด็กๆทำไมคะลูกหัดเขียนอะไรคะ หัดเขียนอะไรลูก หัดเขียนพยัญชนะใช่ไหมเอ่ยหัดเขียนพยัญชนะด้วยแล้วก็ทำให้เด็กๆได้รู้จักอะไรอีกคะ รู้จักอะไรลูกวันนี้วิชาภาษาไทย คุณครูทบทวนให้แล้วนะ อะไรเอ่ย รู้จักอะไรเราอาศัยอยู่ที่ไหน ทำให้เรารู้จักบ้านใช่ไหมคะว่าบ้านนั้นมีหลายประเภทใช่ไหมคะมีบ้านอะไรบ้าง มีบ้านอะไรบ้างคะลูก มีกระท่อมมีอะไรอีก มีบ้านไม้ มีบ้านต้นไม้ด้วยโอ้มีอะไรอีกฮะ มีบ้านเรือ มีบ้านอะไรอีกมีบ้านปูนใช่เปล่าสงสัยนักเรียนชายคุณครูจะทำไมคะลูกหลับไปแล้วแน่ๆเลย ถึงไม่มีใครตอบคุณครูเลยนักเรียนชายครับหนูรู้จักบ้านเยอะไหมครับ รู้จักไหมครับลูกมีบ้านอะไรบ้าง อ้าวนักเรียนชายบอกแล้วมีบ้านปูนมีอะไรอีกคะ บ้านไม้ อะไรอีกลูก มีบ้านต้นไม้เห็นไหมคะว่าบ้านนั้นมีมากมายหลายแบบเลยใช่ไหมคะลูกแล้วชั่วโมงที่สี่เด็กๆทำอะไรกัน ชั่วโมงที่สี่เด็กๆทำอะไรกันคะ รับประทานอาหารใช่หรือเปล่ารับประทานอาหารเพื่อที่จะทำไมคะลูกทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อที่จะมีอะไรคะมีแรงเรียนในชั่วโมงที่5ซึ่งก็คือชั่วโมงนี้ใช่ไหมคะในช่วงบ่ายนั่นเองแต่ตอนนี้เด็กๆทำไมเอ่ยรับประทานอาหารแล้วก็เริ่มทำไมคะฟังคุณครูอธิบายฟังคุณครูทบทวนเริ่มจะทำไมแล้วเล่นเกมซ่อนตาดำใช่เปล่างั้นเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันดีกว่านะคะให้นักเรียนทำไมคะลูกลุกขึ้นยืนข้างๆนะคะลูกยืนข้างๆกับเก้าอี้ที่เรานั่งนะคะยืนข้างๆไว้เลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ยืนให้ห่างๆนิดหนึ่งลูกให้ห่างๆจากเก้าอี้นิดหนึ่งนะคะลูกห่างออกจากเก้าอี้นิดหนึ่ง พร้อมหรือยังเอ่ย ขอเสียงหน่อยค่ะพร้อมไหมคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกับเพลงเลยค่ะ
แล้วตบมือ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้
หมุนไปให้รอบตัวค่ะ
ตกตัก แล้วยักเอวตกตกตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงตักลัดแขนแล้วตบมือตักลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ผักหมกหัวแล้วยักเอวผักหมกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง
เรารู้จักจังหวะแล้วใช่ไหมคะใส่สะโพก
แล้วตบมือ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตกตกตัก แล้วยักเอวตกตกตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงตักลัดแขนแล้วตบมือตักลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ผักหมกหัวแล้วยักเอวผักหมกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง แล้วตบมือ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตกตกตัก แล้วยักเอวตกตกตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงตักลัดแขนแล้วตบมือตักลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวผักหมกหัวแล้วยักเอวผักหมกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นล
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยเปล่าลูก เด็กๆไม่เหนื่อยแต่คุณครูทำไมลูกคุณครูเริ่มหอบเลยใช่ไหมคะลูกเหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนะคะลูกนะวันนี้นะคะลูกเราบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราจะเรียนกันถึงเรื่องอะไรคะ การอาบน้ำและการ แต่งกายใช่หรือเปล่าไหนคุณครูถามก่อนนะคะลูกตอนเช้ามาโรงเรียนใครอาบน้ำเองบ้าง โอ้โหเก่งทุกคนเลยอาบน้ำเองทุกคนเลยแล้วใครแต่งตัวเอง เก่งกันทุกคนอีกแล้วเอามือลงเลยนะคะลูกคุณครูขอถามหน่อยว่าเราอาบน้ำเองใช่ไหมคะ เราทำอย่างไรอาบอย่างไร อาบอย่างไรลูก ทำอะไรคะ ในใครเป็นตัวแทนตัวแทนบอกคุณครูได้บ้าง ใครเป็นตัวแทนได้บ้างคะลูก อ้าวพอเพื่อนเพื่อนอยากออกมาบอกคุณครูครับเอาคุณครูนับ1 2 3คนที่4มาเลยลูกชื่ออะไรเอ่ยคนที่4เดี๋ยวให้เพื่อนผู้หญิงก่อนเพื่อนผู้หญิงก่อนนะคะลูกนะเพื่อนบอกว่า หนูอาบน้ำเองครับใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูกหนูอาบอย่างไรไหนบอกเพื่อนๆหน่อยนะคะมองไปที่กล้องมองพี่หนูอาบอย่างไรคะลูก
ถูตัวแล้วก็แปรงฟันแล้วจากนั้นก็ล้างหน้า ทำทุกอย่างเองหมดน่าจะลืมตัว
โอ้แสดงว่าเริ่มอะไรแล้วมีอะไรนะลูกพูดไปด้วยแล้วเกาไปด้วยแสดงว่าไงคะลูก เอาใหม่เอาใหม่ทำสมาธิให้ดีๆนะคะเดี๋ยวเพื่อนที่อยู่ปลายทางไม่ได้ยินนะคะลูกพูดดังๆนะคะช้าๆนะคะว่าตอนเช้านั้นที่หนูมาโรงเรียนนั้นหนูอาบน้ำอย่างไรช้าๆลูก
งง แปรงฟัน
ค่อยๆฟังนะเพื่อนบอกว่าแปรงฟันแล้วอะไรอีกคะ
ล้างหน้า
แปรงฟันแล้วล้างหน้า
ถูตัว
เพื่อนบอกถูตัวด้วย อะไรอีกคะ
สระผม
สระผมอ๋อแล้วหมดหรือยัง หมดหรือยังลูก
ยัง
มีอะไรอีกคะ แปรงฟันล้างหน้าสระผม อะไรอีกลูก
สบู่
อ้าวเราอาบเองอ่ะเพื่อนไม่ได้อาบเพื่อนไม่ได้ไปอาบกับเรานะ หนูบอกว่าหนูอาบมาเองตอนเช้าหนูอาบยังไง
ที่หนูบอกคุณครูเมื่อกี้แล้วก็ถูตัวด้วย
ถูตัวด้วยปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะตัวแทนของเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมคะลูกทีนี้ขอตัวแทนของเพื่อนผู้ชายใครเอ่ย เพื่อนผู้ชายใครคะคนที่สองมาเลยนะคะลูกคนที่สองมาเลย เพราะฉะนั้นเป็นผู้ฟังที่ดีต้องทำไมคะลูก ผู้ฟังที่ดีต้องทำไม ต้องเงียบนะฟังเพื่อนด้วยว่าเพื่อนจะพูดอย่างไรนะคะตอนเช้าหนูอาบน้ำมาอย่างไร
ถูสบู่
หันไปมองหันไปบอกเพื่อนที่อยู่ปลายทางด้วยทำยังไงคะ
ถูสบู่
ถูสบู่เอาบอกเพื่อนไม่ต้องหันมองคุณครูอะไรอีก
แล้วก็ ถูขี้